สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัสราพลดี ตำแหน่งครูโรงเรียนนิคมบางระกำ1รุ้งวิไลค่ะ ซึ่งเป็นครูแกนนำการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนนิคมบางระกำ1รุ้งวิไลค่ะ ค่ะ แรงบันดาลใจนะคะเกิดขึ้นจากนักเรียนค่ะ ใช้สิ่งของอย่างไม่เห็นค่าค่ะ เช่น อุปกรณ์การเรียนของนักเรียนเองนะคะ อุปกรณ์กีฬาของโรงเรียนที่มีการใช้ร่วมกัน รวมถึงอุปกรณ์เครื่องครัว ไม่ว่าจะเป็นจาน ถ้วย ช้อนหรือส้อมค่ะ ก็จะ นักเรียนอาจจะเผลอลืมหรือเผลอทิ้งหรือลืมเก็บค่ะ แล้วก็นักเรียนนะคะมีภูมิคุ้มกันในตนเองน้อยค่ะ หากเจอปัญหาเนี่ยก็จะมีการเลือกแก้ปัญหาด้วยวิธีที่ผิดหรือไม่ก็บางรายไม่สามารถแก้ปัญหาได้นั่นเองค่ะทำให้คุณครูเล็งเห็นความสำคัญของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการเรียนการสอนนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเห็นคุณค่าของสิ่งของมากขึ้น มีการใช้สิ่งของอย่างพอเพียงนะคะ แล้วก็ยังให้นักเรียนเนี่ยมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองในวิธีที่ถูกต้อง มีการคิดนะคะหลายๆรูปแบบก่อนที่จะมีการแก้ปัญหาค่ะ ความเชื่อในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงร.9นะคะ คุณครูมีความเชื่อในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างมากเลยค่ะ เนื่องจากมีการนำไปปรับใช้นะคะในการทำงานในด้านต่างๆของโรงเรียนนะคะ ซึ่งทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็เชื่อว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะสามารถชี้นำผู้คนให้ไปในทางที่ดีได้ค่ะ หากนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้กับนักเรียนนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลดีแก่ตัวนักเรียนเองค่ะ และนักเรียนจะสามารถปรับการใช้ชีวิตของตนเองให้ดีขึ้นได้ค่ะ เมื่อออกไปใช้ชีวิตในสังคมภายนอกนะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการปรับตัว รู้จักการแก้ปัญหาอย่างถูกวิธีนะคะ มีการคิดถึงเหตุผลก่อนที่จะลงมือทำค่ะ มีความอดทน มีสติ รอบคอบ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลกภายนอก และสามารถรับมือได้เป็นอย่างดีค่ะ การจัดการเรียนรู้และการจัดฐานการเรียนรู้ค่ะ ข้อที่1นะคะ การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนค่ะ ซึ่งคุณครูเนี่ยก็ได้มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาปรับใช้กับวิชาที่ตนเองสอนนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาอังกฤษค่ะ แต่คุณครูท่านอื่นๆสามารถที่จะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไปปรับใช้กับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าในตัวชี้วัดนะคะของวิชาสังคมเนี่ยก็จะมีตัวชี้วัดเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วค่ะ ซึ่งก็จะทำให้นักเรียนนะคะเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมากขึ้นนะคะ โดยพิธีของคุณครูนะคะก็ได้มีการนำมาบูรณาการนะคะใน1หน่วยการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีการจัดการเรียนการสอนตามปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มีกิจกรรมเพิ่มเติมคือกิจกรรมถอดบทเรียนค่ะ กิจกรรมถอดบทเรียนนะคะ ซึ่งก่อนที่คุณครูจะให้นักเรียนถอดบทเรียนนั้น คุณครูก็ได้มีการอธิบายถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติให้นักเรียนเข้าใจในแต่ละหัวข้อก่อน หรือในกรณีที่นักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ก็อาจจะมีการยกตัวอย่างให้นักเรียนทราบก่อน แล้วก็หลังจากนั้นนักเรียนก็จะสามารถถอดบทเรียนด้วยตัวเองได้ค่ะ ซึ่งในกิจกรรมถอดบทเรียนนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมนี้นะคะ ในทุกชั่วโมงนะคะ ที่ได้มีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อย่างเช่น 1 หน่วยการเรียนรู้มีทั้งหมด 12 แผนนะคะ เราก็จะทำในทุกๆชั่วโมงเลยค่ะ เพื่อเป็นการฝึกนักเรียนนะคะ แล้วนักเรียนก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายในการถอดบทเรียนค่ะ ข้อที่2ค่ะ การจัดฐานการเรียนรู้ค่ะ อันดับแรกเลยก็จะต้องมีการจัดตั้งฐานการเรียนรู้ก่อนนะคะ โดยแต่ละฐานเนี่ยก็จะมีจำนวนนักเรียนนะคะ เท่าๆกันแล้วก็คละชั้นกัน ข้อดีของการคละชั้นนั้น พี่ๆสามารถที่จะสอนน้องๆได้นะคะ ในเนื้อหาและการถอดบทเรียนจะทำให้นักเรียนนั้นเข้าใจการเรียนได้มากขึ้นนะคะ ในการจัดตั้งฐานการเรียนรู้เนี่ยก็อาจจะต้องมีการคำนึงถึงบริบทของโรงเรียนค่ะ อย่างเช่น โรงเรียนนิคมบางระกำ1รุ้งวิไลนะคะ มีประชาชนที่เลี้ยงเป็ดค่ะ และปัญหาของการเลี้ยงเป็ดนั้นก็คือ มีไข่เป็ดจำนวนมากนะคะ ทำให้บริโภคไม่ทันนะคะ เกิดการเน่าเสีย ทางโรงเรียนก็เลยมีการจัดตั้งฐานการเรียนรู้ไข่เค็มพอเพียงค่ะ เพื่อที่จะนำไข่เป็ดมาทำเป็นไข่เค็มนั่นเองนะคะ โดยฐานการเรียนรู้นั้นก็จะมีการจัดทำแผนการเรียนรู้ขึ้นมาค่ะ โดยจัดให้เหมาะสมกับโครงสร้างเวลาเรียนอาจจะ เรียน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แบบนี้ก็ได้ค่ะ ในแผนการจัดการเรียนรู้แต่ละแผนก็จะมีการสอนถึงความหมายประโยชน์ของไข่เค็มนะคะ แล้วก็วิธีการทำไข่เค็มค่ะ จนถึงขั้นที่นำไข่เค็มนะคะ ไปแปรรูปเป็นอาหารค่ะ แต่ละชั่วโมงก็จะมีการเรียนการสอนแบบทฤษฎีสลับกับการปฏิบัตินะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกทำไข่เค็มจริงๆ แล้วก็มีการนำไข่เค็มไปขาย มีการจดบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ แล้วก็นำไข่เค็มไปแปรรูปนั้นก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้เช่นกันค่ะ และในท้ายชั่วโมงนะคะของแต่ละชั่วโมง จะมีกิจกรรมการถอดบทเรียนเช่นเดียวกับการจัดการเรียนการสอนแบบปกติในห้องเรียนค่ะ โดยนักเรียนอาจจะมีการเขียนถอดบทเรียนใส่กระดาษ A4 หรือใส่สมุดนะคะ หรือแบบที่สะดวกก็จะอาจจะต้องรบกวนคุณครูทำแบบฟอร์มนะคะ เพื่อเป็นแบบฟอร์มให้นักเรียนได้เขียน อันนี้ก็จะสะดวกเช่นกันค่ะ ความสำเร็จในการสร้างอุปนิสัยพอเพียงให้กับนักเรียนนะคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าหลังจากที่มีการจัดการเรียนการสอนไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนแบบปกติ หรือว่าการเรียนการสอนแบบฐานการเรียนรู้นะคะ หลังจากนี้นักเรียนนั้นจะสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้กับตนเองนะคะ ทั้ง ในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนค่ะ ถ้าในโรงเรียนนะคะ คุณครูประจำชั้นหรือคุณครูประจำวิชาก็จะใช้การสังเกตค่ะ และก็ถ้านอกโรงเรียนคุณครูมีการติดตามโดยการสอบถามจากผู้ปกครอง จะรบกวนให้ท่านผู้ปกครองนะคะ มีการสังเกตนักเรียนนะคะ ว่าตอนอยู่ที่บ้านมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใดนะคะ ซึ่งสรุปได้ดังนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะ นักเรียนรู้จักใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่าและประหยัดมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นในโรงเรียนนะคะ นักเรียนเก็บอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬาของตนเองหรือไม่นะคะ ซึ่งผลปรากฏว่านักเรียนก็รักษาสิ่งของนั้นได้เป็นอย่างดีค่ะ หากนักเรียนคนไหนเก็บอุปกรณ์ของเพื่อนได้ก็จะมาแจ้งครูค่ะ และก็อยู่นอกโรงเรียนนะคะ นักเรียนก็มีการปิดน้ำปิดไฟที่บ้าน ทำเช่นเดียวกับที่โรงเรียนก็ทำนะคะ มีการปิดน้ำหลังจากใช้ ปิดไฟหลังจากใช้ โดยที่คุณครูไม่ต้องบอกเลยค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะ รู้จักความสามัคคีในการทำงานค่ะ โดยสังเกตจากการทำกิจกรรมกลุ่มในแต่ละวิชานะคะ หรือว่ากิจกรรมต่างๆในโรงเรียนนักเรียนก็มีความสามัคคีกันดีค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เห็นคุณค่าของสิ่งของที่อยู่ในชุมชนหรือสิ่งใกล้ตัวมากขึ้นค่ะ นักเรียนเนี่ยมักจะคิดว่าจะนำสิ่งของเหล่านี้ไปต่อยอดอย่างไรได้บ้างนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ การนำสิ่งของมาใช้โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมค่ะ หรือทำลายสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดนะคะ จากนักเรียนที่ใช้ถุงพลาสติก เขาก็เปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าในการใส่ขนมใส่อาหารมารับประทานที่โรงเรียนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าคุณครูทุกท่านจะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้แล้วก็เกิดผลดีเช่นเดียวกับโรงเรียนนิคมบางระกำ1 รุ้งวิไลของเรานะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ